สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พี่บ่าวกอดหกล้อซิ่งครับ วันนี้ รถจอดครับผม ไม่มีงานวันเสาร์ หลังจาก ดุกดุยดุกดุยดุกดุยมาหลายวันเจ้ายักษ์เขียวเป็นอะไรเนาะมาชมกันหน่อย วันนี้ โอ้ล้อหน้าอีกแล้วครับ วันนี้เป็นไรเนาะช่างครับเป็นไรครับ
เอ่อเบรกรั่วครับ
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด เครื่องสะดุดเพลาหักสลักหาย
อีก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 
ออกไหม
ออกเรื่อยๆไปไปไปเบา
โอ้ยลูกปืนจระบีแทบไม่มีเลยครับ
ฝั่งนู้นออกด้วย
รั่วสองข้างเลยป่ะ เพราะเคยเปลี่ยนยกชุดไปเลยเลย ตอนที่ผมตอนที่ผมขับอ่ะ
โอ้ยจักย่ำจักสมัยแล้วก็
เนี่ยผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนทั้งกระบอกออกเลยอ่ะ
คาน
สองข้างเลยอ่ะ
คานก็เปลี่ยนคานเปลี่ยนตอนตาสุรินทร์ครับ
โอ้ซีล ซีลฝาเครื่องเยิ้มหมดเลยครับ เอช โอ เจ็ด ดี
ต้องผ่าตัด
ต้องผ่าตัดถึงมือหมอแล้วครับเดี๋ยวหมอจัดให้ครับผม
ผ่าตัดครั้งใหญ่
นี่ครับ ไอ้ตามหามโต้งครับผม
ต้องผมตก
ตามหามโต้งคนเก่าคนเดิม
เปิดเปิดตู้ขึ้นได้
เดี๋ยวผมไปหาฝั่งนู้นก็ได้
เออเปิดตู้
ขึ้นได้อยู่ปะ
ได้ได้ได้
ขึ้นฝั่งนู้นไม่ได้ถอดล้อ
ยางมาใหม่ครับผม
เมื่อก่อนก็ขับคันนี้ก่อนนะ
ขับก่อนเลย ขับตั้งแต่เป็นหัวฟ้าพุ่นเพิ่งจะมาทำสีเมื่อนี้เอง ขับ ขับตั้งแต่เป็นหัวฟ้า
ก็อยู่หลายปี
ฮะ
แสดงว่าอยู่หลายปีนะ
อยู่ไม่หลายปี ตั้งแต่ปีสี่
ก็ก็ตอนผมเข้ามา
ห้าเก้าอ่ะ
สองสามปีมันเป็นหัวฟ้าแล้วนี่เป็นหัวเขียวเลยนี่ไม่ใช่ฟ้าแล้ว
มันอยู่ตั้งแต่เป็นหัวฟ้าปีห้าเก้าอ่ะ
โอ้ผม
สิ้นปีห้าเก้าอ่ะ
ผมมาหกสองแล้ว
วันที่ วันที่ยี่สิบ ยี่สิบสอง เดือนสิบสอง สองห้าห้าเก้าอ่ะ วันมาสมัครงานอ่ะ
รู้รู้มาขนาดนั้นเลย
รู้หมดครับ จดจำเราต้องจดจำทุกอย่างครับผม
เอามาสมัครงานปีห้าเก้า
อืม เบรกรั่วครับ คันนี้เบรกรั่ว เนี่ยผมก็ทำเองนะเนี่ย คันนี้เมื่อก่อนเนี่ย
เนี่ย
แต่หยองใช้ผมทำเองเลย
แต่หยองไม่ได้ช่วยใช้แต่คนขับอย่างเดียวเลย
อืม เพราะเราถามว่าเราก็รู้จักเราก็เคยทำมาไง
อืม
ซีลท้ายเกียร์รั่วเลย เยอะหมดเลย ไปเกณฑ์ฝาสูบเหรอ
ใช่ใช่ใช่คันนี้น่าจะเป็นกันฝาสุด รั่วหลังคันนี้รั่วหลัง หนูรั่วหลัง
พี่พงษ์ไอ้ที่ว่าเขาตั้งเทอร์โบก็ให้มันหอนปู้ปู้นี่เขาตั้งกันตัวไหน
ไม่ใครไม่ใครรู้เรื่องอ่ะก็ต้องเทอร์โบพี่
เหรอ
มัน มันให้อ่อนให้แข็งหรือเปล่า
เหรอ
ถ้าถ้าให้อ่อนให้แข็งมันจะตั้ง
ตัวนี้เหรอตัวนี้เหรอ
อ่าถ้าให้อ่อนให้แข็งตั้งตรงนี้หมายความว่าอันนี้มันจะแข็ง
อ๋อ
อันนี้มัน อันนี้มันดันด้วย ดันมันดันคือคือมันต้องใช้แรงลมเยอะก่อนมันถึงดันเปิดแต่ถ้าถ้าเราอยากให้อ่อนหน่อยเราใช้ถอดนี่ออกแล้วก็ใช้แหวนรองข้างหลัง
ตัว อ๋อ อ๋อ
รองข้างหลัง รองข้างหลังไป
อ๋อ
คือคือให้มัน คือให้มันใช้ลมเหมือนอันนี้ใช้ลม อ่าแปดปอนด์
เออ
แต่ว่าถ้าพอเราหนุนไปปุ๊บมันแค่หกปอนด์ก็เปิดแล้วไงมันอ่อน
อ๋อมันจะ
อ่านี่คือ
โอ้ อย่างนี้เลยฮะ
เนี่ยเนี่ยคืออันนี้มันมันจะเปิดคือตัวเนี้ยก็เราจะไม่ตัวนี้คือตัวออกตัวมันเนี่ยออกตัวออก
อ๋อ อ๋อ
มันจะมีลิ้นเล็กอยู่มันปิดปิดไว้ออกตัวพอออกตัวเสร็จเหมือนกับสักสี่สิบหรือหกสิบอะลิ้นเล็กมันจะเปิดคือพอรอบสูงๆจะเปิดหมดเลยอ่า
อืม ครับ อื มนี่ครับความรู้จากช่างบริษัทผมครับผม
มันมันจะเปิดหมดทั้งสองสองลิ้นเลยไงแ
นี่ครับ
ที่มัน
ต่ถ้าออกตัวเนี่ยถ้าออกตัวเปิดทั้งสองลิ้นปุ๊บรถเราจะไม่มีแรง
ที่มันหอนนั่นเหรอ
เออแต่ก็แล้วแต่เขาเจ้าอีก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 ส่วนหนึ่งก็มีตีกลวยด้วยถึงหอน
ตีกล้วย
ตีกลวยหน้าหน้าปากปอกเทอร์โบหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ
มันจะใส่
เพื่อนๆคนไหนรู้ก็แนะนำมาหน่อยครับ
มันจะใส่ท่อหรือจะใส่ท่อระบายตรงนั้นละมั้ง
ไม่ใช่ใส่กลวยใส่กลวยตรงหน้านี้หรือเปล่าหน้าปลายท่อเลยเวลามันหอนโอ้
เอ้ย
หัวเราะเลย
ของนั้นไม่ได้
เจ๊ เจ๊เจ๊ขี่ๆไปโอ้ เลยแหละ ไปไหนกันมาเนี่ย
มาจากพังงา
เขาก็ไม่เท่าไรใช่ไหม
โอ้ย เดี๋ยวผมจะเปียกหลายอย่าง
ตะเปียกย่านวะ
เอาไปแข่ง
เอาอีหยังไป
พอละ เอาบินไม่ใช่เลย
ก็เอาติดตัวไปก่อน
อ๋อ
ไม่ใช่เอาบินของมัน
เจ๊ครับสอบถามนะครับเดือนนี้ได้กี่เที่ยวแล้วครับเจ๊เดือนนี้
วันนี้ได้
ขอชมขอชมใบงานหน่อยครับจะเห็นใบงาน
สิบหกเที่ยวแล้ว
อุ้ย อุ้ยมีคูปองด้วยเหรอ
มีคูปองแถมมาด้วย
โอ้ยมีคูปองแถมด้วยครับ
อันนี้เฝ้าขึ้นเทียบไปใส่
มีคูปองแถมด้วยครับ
มันครบอาทิตย์แล้วมันจะเก็บไว้ใช้ได้ไง
วัดเขาเถื่อทางเขาใส่เป็นเดือนหันบางหันเขาก็ยังใส่เป็นเดือนพุ่น
เออโอเคโอเคเอาเอาใส่นี่
มีคูปองไว้ใช้ครับผม
เดือนที่แล้วเขาก็ยังใส่เป็นเดือนพุ่น
ได้กี่เที่ยวแล้วเดือนนี้
งั้นเราไปคืนเขา
ได้กี่เที่ยวแล้ว
เขาบอกว่าสิบหกเที่ยว
โอ้
สิบหกเที่ยว
ยว่าหลายหรอก
เออ
แต่เบรกพวกมัวนี่ไปเชียงใหม่ต่อเลย
เจาะยางนาผมเจาะยางนาเอาที่ล่ะขันไปเชียงใหม่ต่อ
เบรกมัว
ผมเจาะยางนาอีหลีแล้วเอาที่ล่ะ
งานเชียงใหม่เขามาเบรกมัวไปเพื่อนตะเปียกไปวะ
งานอย่างเขา
นั่นหัวอาหาร
อ๋อ
อ่ะ ให้ลูกพี่
ขอบคุณ
นี่สองอัน
ไม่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 ดูลูกปืนด้วยพี่พี่พงษ์
ลูกปืนไม่แตก
เปล่า
อ่ะ
อย่างละ
เพราะผมผม
อย่างละเท่าไหร่
ยางยางหนึ่งสองสามสี่ ยางสี่
ยางสี่อันนี้สอง
สี่สอง ดาดทรายเบอร์สักสักสักห้าร้อยหกร้อยมาแผ่น
เบอร์พัน
ถ้ามีเฟบหยิบเฟบที่ที่ออฟฟิศมาด้วยนะ
พ่อ พ่ออะไรอ่ะ
เอานี่ไปให้เขา
อ๋อนี่ไปให้ลูกด้วย
นี่ครับ วันนี้ที่จะมีอยู่ก็จะมีเจ้า เอส เจ็ดร้อย ครับผม นี่ครับรถเจ้า เอส เจ็ดร้อย ซีรีส์เจ็ดครับผม จะไปทำหัวลากแล้วรอถ้าแกกลับมาจะทำหัวลากแล้ว แล้วก็คันของพ่อเอครับ ซีรีส์ห้า Dominator ผมขับครับผม แล้วคันนี้คันนั่งคันเดิมครับผม อีแหล่น้อยประจำทีมงานครับผม นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ บรรยากาศ ที่บริษัทก็ซ่อมบำรุงกันครับ วันนี้วันเสาร์น่าจะไม่มีงานเข้าแล้วนะครับ เพราะว่า ครับผม ยังรอครับ รอดุมากเลยครับ เจ้า เจ็ดร้อยคันนี้ครับผม โคตรรอดุครับผม นี่ครับ พี่พงษ์ ผมอยากทำแบบเทอร์โบผมหอนๆแบบโอ้ อย่างเงี้ย นะ โอเคครับคลิปนี้
นู่นไงท่อท่อเยอะแยะก็ตัดเอาไปใส่
คลิปนี้ก็ขอฝากจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เรื่องวุ่นๆของรถบริษัทครับผม นี่ครับ ถอดหรือเปลี่ยนผ้าเบรกแป๊บเดียวแหละช่างเรามืออาชีพครับผม ซีลเบรกรั่วก็ เอาปลอดภัยไว้ก่อนครับผม
มันน่าจะต้องใส่ท่อ
เรื่องซ่อมเรื่องบำรุงสำหรับบริษัทเจ๊การดาไม่มีปัญหาครับ เรื่องซ่อมบอกเสียคือซ่อมไม่เคยขาดครับผม เพราะช่างเราก็ มีมาทำตลอดครับผม ขอแค่เอ่ยคำว่ารถเป็นอะไรคำเดียวถึงครับไม่ต้องวิ่งงานครับ ให้จอดครับผม เพราะเน้นความปลอดภัยมาก่อนครับผม ถ้าไม่ปลอดภัยจริงเขาจะไม่ปล่อยรถออกไปนะครับ ให้รถรถพร้อมทุกอย่างถึงจะ พร้อมวิ่งงานครับผมนี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้บ่าวก็ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม
เออไปวิ่งไปก็ได้งั้น เพราะว่าถ้าเขามาส่งครัวเขาจะไม่รู้เบอร์ตั้ง
เคอรี่มาส่งใช่ไหม